สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแผนการทำงานของหน่วยงานสำคัญนะคะ ก็คือกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังค่ะ เรามีเอกสารแผนปฏิบัติราชการระยะ 3 ปี คือตั้งแต่ 2568 ถึง 2570 อยู่ในมือ ดูเผินๆอาจจะเหมือนเอกสารราชการทั่วไปนะคะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันคือพิมพ์เขียวเลยค่ะ ที่จะบอกว่าภาษีของเราจะถูกบริหารจัดการยังไงในยุคดิจิตอลนี้ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาหัวใจสำคัญออกมาให้เห็นภาพกันค่ะว่า กรมบัญชีกลางกำลังจะขับเคลื่อนการใช้จ่ายเงินแผ่นดินไปทางไหน มีอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะเรื่องการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มทั้งประสิทธิภาพ แล้วก็ความโปร่งใส เราจะมาดูกันว่าแผนนี้มีความท้าทายอะไรซ่อนอยู่ แล้วมันจะส่งผลต่อพวกเราทุกคนยังไงบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ
ครับ แผนฉบับนี้จริง ๆ ก็สะท้อนความพยายามครั้งใหญ่นะครับของภาครัฐในการปรับตัวให้ทันโลกยุคใหม่จริง ๆ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มีรากฐานมาจากกฎหมาย แล้วก็นโยบายระดับชาติหลายฉบับเลย ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 60 ที่เน้นเรื่องวินัยการเงินการคลัง การเปิดเผยข้อมูล สิทธิประชาชนในการตรวจสอบ ไปจนถึงกฎหมายว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แล้วก็มีแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะยาว ที่สำคัญก็คือนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันครับ รวมถึงแนวคิด Thailand 4.0 ด้วย ที่ต้องการขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรม
โอ้โห การวางแผนระดับหน่วยงานนี่ต้องอิงกับภาพใหญ่ระดับประเทศขนาดนี้เลยนะคะ แล้วหลักการสำคัญหรือว่าแก่นความคิดหลักที่ขับเคลื่อนแผนนี้จริง ๆ แล้วคืออะไรคะ
ครับ ถ้าสรุปสั้นๆนะครับ วิสัยทัศน์หลักของกรมบัญชีกลางเลยก็คือ กำกับดูแล แล้วก็บริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
คำว่าประโยชน์สูงสุดในความหมายนี้คืออะไรคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
ก็คือทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยถูกใช้อย่างถูกต้องตามระเบียบ รวดเร็วทันการ เป็นธรรมกับทุกฝ่าย โปร่งใสตรวจสอบได้ครับ แล้วก็ต้องมีวินัยทางการคลัง ที่สำคัญคือต้องคุ้มค่าด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกขับเคลื่อนด้วยการนำนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในกระบวนการทำงานให้มากขึ้นครับ แล้วในการวางแผน เขาก็ได้วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส แล้วก็ภัยคุกคาม หรือที่เราเรียกว่า SWOT analysis ด้วยครับ ก็พบว่าจุดแข็งคือความเชี่ยวชาญในงานด้านการเงินการคลัง มีกฎหมายรองรับชัดเจน แล้วก็มีระบบ IT ที่พัฒนามาพอสมควรแล้ว แต่จุดอ่อนที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเรื่องบุคลากรนะครับ ที่อาจจะยังต้องการทักษะด้าน IT หรือความรู้รอบด้านเพิ่มเติมกำลังคนอาจจะไม่พอรองรับภารกิจที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีปัญหาการเข้าสู่สังคมสูงวัยด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นเรื่องการเชื่อมโยง แล้วก็ใช้ประโยชน์จากข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data ที่ยังทำได้ไม่เต็มที่นักครับ
แสดงว่าถึงแม้จะเน้นดิจิตอลแต่ปัจจัยเรื่องคนกับข้อมูลก็ยังเป็นความท้าทายสำคัญอยู่ดี แล้วโอกาสกับภัยคุกคามนะคะ มีอะไรที่น่าจับตามองบ้างคะ
โอกาสสำคัญก็มาจากนโยบายรัฐบาลที่ส่งเสริม digital government อย่างจริงจังครับ แล้วก็ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เปิดช่องให้ทำอะไรใหม่ ๆ ได้มากขึ้น และการที่หน่วยงานภายนอกให้การยอมรับในบทบาทของกรมบัญชีกลางด้วยครับ แต่ภัยคุกคามก็มีอยู่จริงครับ อย่างเช่น ความไม่แน่นอนทางการเมือง หรือการเปลี่ยนนโยบาย ข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ หรือความแตกต่างของระบบไอทีระหว่างหน่วยงานต่างๆ ที่ทำให้การเชื่อมต่อข้อมูลอาจจะไม่ง่ายนัก รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่รวดเร็วมากๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงในเวลาเดียวกันครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการเดินหน้าครั้งใหญ่ที่ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคพอสมควรเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องดิจิทัลที่ดูจะเป็นหัวใจหลักของแผนนี้เลย มีโครงการอะไรที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงนี้ชัดเจนบ้างคะ
ชัดเจนมากครับ มีอย่างน้อย 2 ยุทธศาสตร์หลักเลยที่มุ่งเน้นเรื่องนี้โดยตรง คือยุทธศาสตร์ที่ว่าด้วยการเสริมสร้างความเข้มแข็งองค์กรด้วยระบบดิจิทัล แล้วก็อีกยุทธศาสตร์คือการเป็นกลไกจัดระบบบริหารการเงินการคลัง เพื่อการให้บริการที่เป็นเลิศ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้เต็มไปด้วยโครงการด้านดิจิทัลเลยครับ โครงการเด่นๆ ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือการพัฒนาต่อยอดระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐ แบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ หรือ New GFMIS ไทยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนแกนกลางการเบิกจ่ายงบประมาณของประเทศเลย ก็มีแผนจะเพิ่มประสิทธิภาพหลายอย่าง เช่นทำให้การตรวจสอบสิทธิผู้ใช้งานรัดกุมขึ้น และที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือการพัฒนาระบบออกใบกำกับภาษีหักณที่จ่ายในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-tax invoice ครับ
อ๋อ e-tax invoice
ใช่ครับ อันนี้จะช่วยลดภาระเอกสารทั้งของหน่วยงานรัฐ และก็คู่ค้าเลย ลดกระดาษไปได้มหาศาล สอดคล้องกับนโยบาย National e-payment ด้วยครับ
ระบบ e-tax นี่น่าจะช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ ทั้งคนทำธุรกิจแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐเอง แล้วระบบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการรับจ่ายเงินล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
มีระบบรับชำระเงินกลางของภาครัฐครับ หรือ e-payment portal of government ตัวนี้จะขยายการใช้งานไปสู่หน่วยงานรัฐต่างๆ ให้มากขึ้น เพื่อให้ประชาชนหรือภาคธุรกิจเนี่ยสามารถชำระค่าธรรมเนียม หรือค่าบริการต่างๆ ให้รัฐ ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้สะดวกขึ้น ลดการใช้เงินสดหรือเช็ค แล้วก็มีแผนจะพัฒนาต่อยอดให้เชื่อมกับระบบ BizPortal ของสำนักงานกพรด้วยครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ภาคธุรกิจแบบครบวงจรมากขึ้นไปอีก
เมื่อสักครู่พูดถึงความท้าทายเรื่อง Big Data ในแผนนี้มีการจัดการกับข้อมูลจำนวนมหาศาลเหล่านี้ยังไงบ้างคะ อย่างข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ก็เยอะมากๆเลย
ใช่ครับ เยอะมากจริง ๆ เฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็เกือบ 15 ล้านคนแล้ว ในแผนก็เลยมีโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการฐานข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Big Data แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Data Analytics โดยเฉพาะเลยครับ เป้าหมายคือไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลนะครับ แต่ต้องนำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น วิเคราะห์แนวโน้มการใช้จ่าย วิเคราะห์ผลกระทบของนโยบาย ทำให้ข้อมูลที่ซับซ้อนกลายเป็นภาพที่เข้าใจง่ายขึ้น หรือที่เรียกว่า data visualization นะครับ และที่สำคัญคือจะเปิดให้หน่วยงานอื่นสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์จากคลังข้อมูลนี้ได้มากขึ้นด้วย แต่แน่นอนครับว่าต้องอยู่ภายใต้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA
ค่ะ การจะขับเคลื่อนโครงการดิจิทัลใหญ่ ๆ เหล่านี้ได้ โครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีก็ต้องแข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีการลงทุนครั้งใหญ่ในส่วนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถือว่าเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่เลยทีเดียว มีการลงทุนปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้าน IT หรือ IT Infrastructure หลายส่วนพร้อมกันเลยครับ ทั้งการจัดซื้ออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลประสิทธิภาพสูงสำหรับระบบสำคัญอย่าง EGP หรือระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ การเปลี่ยนระบบอีเมลใหม่ ยกเครื่องระบบเครือข่ายสื่อสารของสำนักงานในภูมิภาคทั้ง 85 แห่งทั่วประเทศ รวมถึงการเปลี่ยนอุปกรณ์เครือข่ายหลักในส่วนกลางและภูมิภาคด้วย ทั้งพวก Core Switch Access Switch แล้วก็ระบบไร้สายหรือ Wireless ครับ นอกจากนี้ยังมีการลงทุนด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์อย่างเข้มข้นเลยครับ เช่น การจัดหาระบบบริหารจัดการบัญชีผู้ดูแลระบบที่มีสิทธิ์สูง หรือ Privilege Account Security สำหรับระบบ EGP เพื่อป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต การทดแทนอุปกรณ์ที่ศูนย์คอมพิวเตอร์สำรอง เพื่อให้ระบบทำงานต่อเนื่องได้แม้เกิดเหตุไม่คาดฝัน แล้วก็การทยอยเปลี่ยนเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วง ที่ใช้งานมานานจำนวนมาก รวมถึงการพัฒนาระบบงานสำคัญ อย่างระบบความรับผิดทางละเมิดและแพ่งขึ้นมาใหม่ หลังจากใช้งานระบบเดิมมานานกว่าทศวรรษแล้วครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นการยกเครื่องระบบหลังบ้านครั้งมโหฬารจริง ๆ นะคะ เพื่อรองรับ Digital Government อย่างเต็มตัวเลย แล้วเรื่องความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ล่ะคะ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากๆในยุคนี้ มีการเตรียมการยังไงบ้างคะ
อันนี้ให้ความสำคัญสูงสุดเลยครับ มีทั้งการจ้างผู้เชี่ยวชาญภายนอก มาตรวจสอบและก็ประเมินความเสี่ยงทางไซเบอร์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อหาช่องโหว่แล้วก็ป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ มีการพัฒนานโยบายแล้วก็แผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ ตามมาตรฐานสากลอย่าง ISO 27001 ด้วยครับ เพื่อให้มั่นใจว่าบริการสำคัญจะไม่หยุดชะงักครับสำหรับระบบที่สำคัญและก็มีผู้ใช้งานจำนวนมากอย่าง EGP นะครับ ก็มีการลงทุนเพิ่มประสิทธิภาพระบบรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะเลย เช่นการนำเทคโนโลยีอย่าง Object Storage มาใช้จัดการไฟล์ข้อมูลให้ปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น และการใช้ Web Application Firewall หรือ WAF ซึ่งเปรียบเสมือนกำแพงป้องกันการโจมตีเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันครับ นอกจากนี้ยังปรับปรุงระบบการเปิดเผยข้อมูลและก็ล็อกไฟล์ของ EGP ให้สอดคล้องกับหลักการ Open Data และก็เพิ่มความปลอดภัยในการตรวจสอบย้อนหลังด้วยครับ
การลงทุนด้านไอทีและความปลอดภัยดูจะครอบคลุมมากเลยค่ะ ทีนี้ขอขยับมาที่อีกเรื่องสำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจมากก็คือ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐหรือ EGP ค่ะ มีอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับ มีหลายโครงการที่น่าสนใจภายใต้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า การเป็นนกลไกกำกับการเงินการคลังเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ เน้นทั้งการเพิ่มประสิทธิภาพ และก็สร้างความโปร่งใสไปพร้อมกันเลย ในด้านการพัฒนาระบบ EGP ให้ใช้งานง่ายและก็ครอบคลุมมากขึ้น ก็มีหลายอย่างครับ เช่นการเพิ่มจำนวนสินค้าและบริการใน e-market หรือตลาดอิเล็กทรอนิกส์ให้หลากหลายกว่าเดิม การพัฒนาระบบ e-shopping สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างวงเงินไม่สูงนัก ไม่เกิน 500,000 บาท เพื่อให้หน่วยงานเล็กๆ หรือการจัดซื้อที่ไม่ซับซ้อนทำได้คล่องตัวขึ้น และที่สำคัญคือการพัฒนาสัญญาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-contract ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น รองรับลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือ Digital Signature ได้ตลอดกระบวนการเลย
อ๋อ e-contract
ครับ ตั้งแต่เริ่มทำสัญญาไปจนถึงการบริหารสัญญา ซึ่งอันนี้จะช่วยลดขั้นตอนแล้วก็เอกสารไปได้มากเลยครับ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนา mobile application สำหรับ EGP เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา การปรับปรุงระบบคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง ให้แม่นยำและก็ใช้ได้กับทุกหน่วยงาน การปรับปรุงข้อมูลบัญชียาหลักแห่งชาติ หรือ TMMT ให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้อ้างอิงในการจัดซื้อยาของโรงพยาบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็การพัฒนาระบบบริหารจัดการพัสดุคงคลัง รวมถึงระบบการขายทอดตลาดออนไลน์ด้วยครับ
ฟังดูเป็นการยกระดับ EGP ให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นจริง ๆ นะคะ แล้วในมิติของความโปร่งใสล่ะคะ ที่เป็นหัวใจสำคัญของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษไหมคะ
มี 2 โครงการหลักครับ ที่ดำเนินการมาต่อเนื่อง และก็สร้างผลกระทบเชิงบวกได้อย่างชัดเจน โครงการแรกคือโครงการข้อตกลงคุณธรรม หรือ Integrity Pact หรือ IP โครงการนี้จะมีผู้สังเกตการอิสระนะครับ ที่มาจากภาคส่วนต่างๆ เข้าไปร่วมติดตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการใหญ่ ๆ ที่มีความเสี่ยงสูง ตั้งแต่ขั้นตอนการร่าง TOR ไปจนถึงการตรวจรับงานเลยครับ
โครงการข้อตกลงคุณธรรมนี้ได้ยินชื่อมานานพอสมควรเลยค่ะ มีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมแค่ไหนคะ
ในเอกสารแผนเนี่ยระบุตัวเลขที่น่าสนใจมากครับว่า ปัจจุบันมีโครงการที่เข้าร่วม IP แล้วถึง 162 โครงการ มูลค่ารวมกว่า 2 ล้านล้านบาท และที่สำคัญคือ สามารถประหยัดงบประมาณแผ่นดินไปได้แล้วถึง 7.7 หมื่นล้านบาท หรือคิดเป็นเกือบ 7%ของวงเงินโครงการที่จัดหาได้สำเร็จครับ
โห 7.7 หมื่นล้าน
ใช่ครับ ซึ่งตัวเลขนี้สะท้อนว่าการมีสายตาจากภายนอกเข้ามาช่วยตรวจสอบเนี่ยสามารถเพิ่มความคุ้มค่าในการใช้จ่ายเงินได้จริง ๆ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเกณฑ์ประเมินผลโครงการ SIP ที่เสร็จสิ้นไปแล้ว แล้วก็จ้างที่ปรึกษามาประเมินผลกระทบอย่างเป็นระบบด้วยครับ อีกโครงการที่เน้นความโปร่งใสคือโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ หรือ COST ย่อมาจาก Infrastructure Transparency Initiative ครับ โครงการนี้จะเน้นไปที่การเปิดเผยข้อมูลสำคัญของโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ให้สาธารณชนเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็มีคณะทำงานตรวจสอบข้อมูล ซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกหลายสาขา มาช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะ ประเทศไทยเข้าร่วม COST มาตั้งแต่ปี 2557 แล้วนะครับ แล้วก็มีการผลักดันให้โครงการที่เข้าเกณฑ์ต้องเปิดเผยข้อมูลตามมาตรฐานสากลนี้ มีการลงพื้นที่สุ่มตรวจหน้างานจริง แล้วก็จัดเวทีให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยครับ
ตัวเลขการประหยัดงบจากข้อตกลงคุณธรรมนี่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ มันแสดงให้เห็นว่ากลไกความโปร่งใสมันช่วยสร้างความคุ้มค่าได้จริง ๆ แล้วนอกจากการพัฒนาระบบและโครงการส่งเสริมความโปร่งใสเหล่านี้ มีการปรับปรุงตัวบทกฎหมายหรือระเบียบต่างๆ ด้วยไหมคะ
มีการทบทวนแล้วก็ปรับปรุงอยู่ตลอดครับ เพราะโลกเปลี่ยน กฎระเบียบก็ต้องปรับตาม มีแผนจะทบทวนแก้ไขพรบการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2560 และก็กฎหมายลำดับรองที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และก็อุดช่องว่างที่อาจเกิดขึ้น มีการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานในเรื่องต่างๆ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยครับ เช่น คู่มือการจ้างทำของ จ้างออกแบบ ควบคุมงานก่อสร้าง หรือการจัดซื้อจัดจ้างด้านไอทีที่มีความซับซ้อน รวมถึงทบทวนหลักสูตรฝึกอบรมด้านการจัดซื้อจัดจ้าง หรือ ECPP ให้ทันสมัยและก็ตอบโจทย์ผู้ปฏิบัติงานมากขึ้นด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีความร่วมมือกับต่างประเทศ เช่น การเจรจาจัดทำข้อตกลงการค้าเสรี หรือ FTA ไทยสหภาพยุโรป ในส่วนที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐ และก็ยังคงให้ความสำคัญกับการสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อย หรือ SME ให้เข้าถึงตลาดภาครัฐได้มากขึ้น รวมถึงส่งเสริมการจัดซื้อสินค้าและบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือ Green Procurement ด้วยครับ
ครอบคลุมมิติการจัดซื้อจัดจ้างรอบด้านเลยนะคะ ทีนี้ขอเปลี่ยนมาดูในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ของประชาชนโดยตรง หรือกลุ่มข้าราชการและบุคลากรภาครัฐเองบ้างค่ะ มีการพัฒนาอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ โดยเฉพาะเรื่องสวัสดิการรักษาพยาบาล
ครับ มีหลายเรื่องที่น่าสนใจและก็ส่งผลโดยตรงต่อผู้รับบริการเลยครับ ด้านสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการที่มีผู้ใช้สิทธิ์จำนวนมากเนี่ย มีการขยายระบบเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลให้ครอบคลุมไปถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสตด้วย
อ๋อ ขยายไปถึงรพสตเลย
ใช่ครับ อันนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้มีสิทธิ์ที่อยู่ห่างไกล หรือใช้บริการสถานพยาบาลปฐมภูมิใกล้บ้าน ไม่ต้องสำรองจ่ายเงินไปก่อนครับ และที่สำคัญคือการเพิ่มประสิทธิภาพฐานข้อมูล การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล หรือที่เรียกว่า MBD นะครับ Medical Benefit Database เพื่อรองรับข้อมูลจำนวนมหาศาลจากการเบิกจ่ายทั่วประเทศ แล้วก็มีแผนจะนำเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI มาช่วยในการตรวจสอบการเบิกจ่ายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เอา AI มาช่วยเลยเหรอคะ
ครับ ทั้งการตรวจสอบย้อนหลังหรือ post audit และก็การตรวจสอบก่อนจ่ายหรือ pre audit เพื่อป้องกันการเบิกซ้ำซ้อน หรือการเบิกที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งจะช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายในระบบได้ดีขึ้น โดยทั้งหมดนี้ต้องทำภายใต้กรอบของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA ครับ
การนำ AI มาช่วยตรวจสอบนี่น่าสนใจมากค่ะ น่าจะช่วยลดการรั่วไหล แล้วก็ทำให้ระบบโปร่งใสขึ้นได้มากเลย แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ เกี่ยวกับการเข้าถึงบริการ
อีกเรื่องที่ทำต่อเนื่องคือ การบริหารจัดการบัตรสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ ซึ่งปัจจุบันให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชน ยืนยันตัวตนผ่านเครื่อง EDC ที่สถานพยาบาลได้เลย อันนี้ช่วยลดการใช้เอกสาร ลดขั้นตอน แล้วที่สำคัญคือช่วยป้องกันการสวมสิทธิ์ได้ดีขึ้นมากครับ นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบการเบิกจ่ายรายการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทั้งค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน ทั้งที่อยู่ในและนอกกลุ่มวินิจฉัยโรคร่วมหรือ DRGs ค่ารักษาผู้ป่วยนอก ค่าบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม รวมถึงการกำกับการเบิกจ่ายยาที่มีราคาสูงเป็นพิเศษ เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณด้านนี้เป็นไปอย่างสมเหตุสมผลครับ
ดูเหมือนระบบสวัสดิการรักษาพยาบาล จะถูกยกเครื่องด้วยเทคโนโลยีเยอะมากเลยนะคะ แล้วด้านอื่นๆล่ะคะ เช่น ค่าตอบแทนบำเหน็จบำนาญมีการปรับปรุงอะไรบ้างไหมคะ
มีครับ ด้านค่าตอบแทนบำเหน็จบำนาญก็มีการเตรียมความพร้อม และก็ปรับปรุงระเบียบให้สอดคล้องกับกฎหมายใหม่ ๆ ที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นการเตรียมรองรับพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เพิ่งมีผลบังคับใช้นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักการ และก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่อาจจะตามมา มีการปรับปรุงระเบียบเกี่ยวกับการขอรับและจ่ายบำเหน็จบำนาญให้คล่องตัวขึ้น รวมถึงระเบียบเกี่ยวกับเบี้ยประชุมกรรมการต่างๆ ด้วย มีการกล่าวถึงแผนพัฒนาระบบบำเหน็จบำนาญดิจิทัลหรือ Digital Pension ในส่วนอื่นของแผนด้วยครับ และก็มีโครงการพัฒนาระบบจ่ายตรงค่าตอบแทนสำหรับพนักงานราชการ หรือ e-payroll for temporary employees เพื่อลดขั้นตอนและก็เพิ่มความสะดวกให้บุคลากรกลุ่มนี้ครับ
แสดงว่าไม่ได้ดูแลแค่ข้าราชการประจำ แต่พนักงานราชการแล้วก็บุคลากรกลุ่มอื่น ๆ ก็ได้รับการพัฒนาด้วยนะคะ แล้วในมิติของการสนับสนุนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคล่ะคะ กรมบัญชีกลางมีบทบาทอย่างไรบ้างคะ
มีบทบาทสำคัญผ่านสำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศครับ โดยจะสนับสนุนการทำงานของคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัด หรือคบจ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการพัฒนาระบบการจัดเก็บข้อมูลเศรษฐกิจการคลังจังหวัดให้เป็นระบบมากขึ้น เพื่อให้สำนักงานคลังจังหวัดสามารถทำหน้าที่เป็นเหมือน CFO หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงิน แล้วก็เป็นศูนย์ข้อมูลเศรษฐกิจของจังหวัดนั้นๆ ได้อย่างแท้จริง ข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกนำมาใช้ในการติดตามภาวะเศรษฐกิจ ประเมินผลกระทบของนโยบายรัฐ และก็ให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจของผู้บริหารในพื้นที่ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีงานด้านอื่น ๆ ที่สำคัญ เช่น การติดตามประเมินผลการดำเนินงานของเงินทุนหมุนเวียนต่าง ๆ การบริหารจัดการบุคลากรที่เป็นลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราวของส่วนราชการ รวมถึงการจัดการเรื่องความรับผิดชอบทางละเมิด และทางแพ่งของเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งมีการจัดทำคู่มือ แล้วก็ติดตามกรณีผิดสัญญารับทุนต่างๆ ด้วยครับ
ฟังดูแล้วนอกจากจะดูแลภาพใหญ่เรื่องการเงินการคลังของประเทศ แล้วก็ให้บริการประชาชนกับข้าราชการแล้ว การพัฒนาภายในองค์กรเองก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ
เองก็ต้องแข็งแกร่งจากภายในด้วย ในแผนจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เช่นกันครับ มีการเน้นเรื่องการตรวจสอบภายใน โดยเฉพาะการเข้าไปช่วยเสริมสร้างธรรมาภิบาล ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท ผ่านกลไกการตรวจสอบภายใน การควบคุมภายใน และก็การบริหารความเสี่ยงครับ ด้านการพัฒนาบุคลากร ก็มีโครงการพัฒนาทักษะที่จำเป็น ทางด้านการเงินการคลัง บัญชีพัสดุ การตรวจสอบภายใน แล้วก็ทักษะด้านดิจิทัล เพื่อให้บุคลากรก้าวทันการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ภารกิจใหม่ๆ ที่ท้าทายมากขึ้น
อันนี้ก็เชื่อมโยงกับจุดอ่อนเรื่องทักษะที่วิเคราะห์ไว้ในสวอตตอนแรกเลยนะคะ
ใช่ครับ เชื่อมโยงกัน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการภายใน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น พัฒนาระบบประเมินผลการปฏิบัติราชการแบบออนไลน์ สร้างแดชบอร์ดติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการ เพื่อให้เห็นภาพรวมได้ชัดเจน และก็ปรับปรุงโครงสร้างตำแหน่งงานให้เหมาะสมกับภารกิจ สุดท้ายก็คือเรื่องการสื่อสารองค์กรครับ ทั้งการประชาสัมพันธ์เชิงรุก ให้คนภายนอกเข้าใจบทบาทภารกิจ และก็การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ให้บุคลากรทำงานร่วมกันอย่างมีเป้าหมาย และก็มีความสุขครับ
โอ้โห พอฟังภาพรวมทั้งหมดแล้วเห็นชัดเลยนะคะว่า นี่เป็นแผนงานที่ใหญ่แล้วก็ทะเยอทะยานมากๆ กรมบัญชีกลางกำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อปฏิรูปกระบวนการทำงานแทบทุกมิติ ตั้งแต่การบริหารงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้าง การจ่ายเงินเดือน สวัสดิการ ไปจนถึงการพัฒนาคนและก็องค์กรภายในเลยค่ะ
ใช่ครับ หัวใจหลักคือการมุ่งไปสู่การทำงานที่เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น โปร่งใสขึ้น และก็คุ้มค่ามากขึ้น ตามวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้เลยครับ คือกำกับดูแลและบริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับการพัฒนาประเทศสู่ยุคดิจิทัล และก็ตอบโจทย์ความคาดหวังของสังคม ที่ต้องการเห็นภาครัฐที่มีประสิทธิภาพ และก็ตรวจสอบได้มากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ การเจาะลึกแผนงานของกรมบัญชีกลางในวันนี้ทำให้เราเห็นถึงความพยายามในการปรับตัวครั้งใหญ่ แต่ขณะเดียวกันก็นำมาสู่คำถามชวนคิดต่อนะคะว่า การที่ภาครัฐมุ่งใช้ Big Data แล้วก็ระบบดิจิทัลอย่างเข้มข้นขนาดนี้ จะสร้างสมดุลระหว่างประโยชน์สาธารณะ กับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ความเป็นส่วนตัวของประชาชนได้อย่างไร และในฐานะประชาชน เราจะสามารถใช้ช่องทางดิจิทัลเหล่านี้ ในการติดตามตรวจสอบ แล้วก็มีส่วนร่วมกับการใช้จ่ายงบประมาณของประเทศได้อย่างแท้จริงมากน้อยแค่ไหนในอนาคต ก็เป็นประเด็นที่น่าจะต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลจากแผนปฏิบัติราชการกรมบัญชีกลางวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ